วัสดีค่ะ ทุกท่านพี่เล็กพาช็อป ตลาด อะไรนะ ประตูผาเจ้าพ่อประตูผานะคะทุกท่าน เจ้าพ่อประตูผาอันนี้คือ บัวหิมะโอ้ลูกใหญ่ๆเลย3 โล 100อันนี้กระทืออันนี้หัวกระทือเนาะ อันนี้โลละ10 บาท บัวหิมะ โอ้กล้วยไม้ กล้วยไม้กล้วยไม้
อะโวคาโดก็มีปี
บัวหิมะนี่ถูกเนาะโลละ10 บาทนะคะทุกท่าน โลละ10 บาท10 บาท พาชมพาชม อุ้ยน้ำเต้า นี่น้ำเต้าจิ๋วทุกท่านดูน้ำเต้าจิ๋ว น้ำเต้าน้ำเต้าอู้น้ำเต้าน้อย อันนั้นอะไรอะเผือกหอม เอาอย่างนะไข่มดส้ม ไข่มดส้มกะ ไข่มดส้มทุกท่านจากไข่มดส้ม มะมื่น
อ้าวนอนได้ยังไงลุกขึ้นมา
อันนี้
เผือกเจ้า ต่อ
ลังต่อลังต่อ ลังต่อนะคะ
งานไอแล้ว มามาแม่ขายของกันแกง10 บาทเจ้าพี่
ใช่ไปไหว้ก่อนไปกราบไป ไปกราบเปิดกรรมไป
เดี๋ยวก่อน
ยกมาขึ้นมา
กล้วยหวีเท่าไหร่นั่นกล้วยสวยเนาะ ไปกราบไปกราบ เดี๋ยวพี่เล็กจะพา เผือกหอม น้ำเต้าน้ำเต้า บัวหิมะอะโวคาโดอะโวคาโด40 บาท3 โล 100ฟักทอง มาฟักแกนตะไดนะ
แกน9 บาท
แกน20 บาท แกงเนาะ ฟักแก้วแกน20 บาทเดี๋ยวกันเด้อ เดี๋ยวก่อน
โลนึงก็40 บาท
คนแน่นคนแน่น เดี๋ยวถามกล้วยก่อนแม่ค้ากล้วยไปไหนอะ กล้วยหวีละ10 บาท กล้วยหวีละ10 บาท แม่ค้ากล้วย กล้วยน่าสนใจนะทุกท่านจะหวีละ10 บาท กล้วยหวีละ10 บาท หวีเท่าหัวเลยนะคะ จะข้านจะข้านอ๋อพี่เล็กลืมพาดูจะข้าน กล้วยหวีละ10 บาทโอ้ฟักลูกละ50 บาท อันนี้คืออะไรอ่ะ กิ้งกลางดง มันคืออะไรนี่ กิ้งกลางดงนะคะทุกท่าน กิ้งกลางดง เดี๋ยวจะพาดูฟักทอง 20 บาท ฟักทอง20 บาทค่ะทุกท่าน20 บาท อันนี้35 บาท นี่ใหญ่ๆ40 บาท สมุนไพรก็มี สมุนไพรก็มี เดี๋ยวพี่เล็กพาไปดูสมุนไพรนะคะทุกท่าน ประตูผาลำปางนะคะ ตลาดประตูผาลำปาง สมุนไพรนะคะ เครื่องเทศรวม เครื่องเทศรวม มะตูม มะตูมนะคะ มีขนเม่นด้วย มีมะตูม มีขนเม่น แล้วก็มี อันนี้ของโปรดใครเนาะ แถมแก้วให้ด้วยนะคะทุกท่าน แถมแก้วให้ด้วย ใครสนใจอะไรเนาะ เดี๋ยวพี่เล็กพาไปดูมาฟักมน มีเสื้อแมว มีพริกแห้ง โอ้เม็ดผักชีถุงละ100ถุงอย่างใหญ่เลยนะคะทุกท่านจ้ะ พี่เล็กขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกท่านจ้ะ ที่มาชมคลิปให้พี่เล็กนะคะ ขอบคุณค่ะ